พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้เกิดการรวมตัวกันของนักดนตรียอดฝีมือกลุ่มหนึ่งที่มีจิตวิญญาณของความเป็นร็อกไหลเวียนอยู่ในสายเลือด เรื่องราวเริ่มขึ้นจากสองสมาชิกวงดิโอลานโปรเจกต์ โป่งปฐมพงษ์สมบัติพิบูลนักร้องนำและรงณรงค์สิริสารสุนทรมือเบสทั้งคู่ได้ลาออกจากวงเพื่อมาสร้างสรรค์เส้นทางสายดนตรีในแบบของตัวเอง
ช่วงนั้นกำลังทำเพลงอยู่โอฬารกำลังทำเพลงเขาพิถีพิถันมากไงโป่งก็เลยรู้สึกว่าแหมไม่ทันใจอ่ะโป่งก็เลยไปฟอร์มวงทำวงใหม่ก็ทำวงกับโตตัวผมเองก็ยังเล่นอยู่กับโอฬารนะแล้วมีอยู่วันนึงไปถามว่าเฮ้ยโอ้เพลงไปถึงไหนแล้ววะโอ้บอกว่าถึงปากซอยแล้ว <laughs> ก็เลยตามโป่งออกไป นี่เราก็ออกมาทำเปิดห้องซ้อมดนตรีไงตอนนั้นยังเล่นกับโอ้อยู่ที่ล็อกผับอ่ะก็มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งซ่ามาพี่ลงเนี่ยเพื่อนผมเล่นเก่งมากเลยแล้วก็เด็กซ่าๆเงี้ยเยอะ
เพื่อนคนที่บอกนี่ก็เป็นเพื่อนที่เขารู้จักกับพี่ลงผมถามเขาว่ามีแอม Marshall ไหม มันอ่านหนังสือเกี่ยวกับศึกษาเกี่ยวกับพวกนี้เราอยากรู้ว่า sound ร็อกจริงๆเป็นไงปรากฏว่าเพื่อนเขาบอกว่าเนี่ยพี่ลงเนี่ยเปิดห้องซ้อมแล้วเขามีแอม Marshall นี่
เออก็บอกว่านี่ไปห้องซ้อมดนตรีมีเข้าไปเลยอยากเล่นอะไรก็เล่นเราก็ไม่ไม่ได้สนใจแล้วเพราะ
ผมก็ไม่รู้ด้วยว่าพี่ลงชอบผมเล่นหรือเปล่าไม่ได้เพราะพี่ลงไม่ได้พูดอะไร
เสียงกีตาร์เขาดังออกมาเนี่ยโอ้โหเฮ้ยใช่เลยนี่หว่าเจ๋งเว้ยอะไรเงี้ยคือเล่นได้ clean มากเคลียร์แล้วก็มันหายากไงก็เลยโทรหาโป่งเลยมือกีตาร์คนนี้เล่นดีนะดีจริงเด็กคนนี้เล่นดีมากอะไรเงี้ยโป่งเลยบอกเฮ้ยเอาโตไปด้วยนะเล่นกีตาร์ดีเหมือนกันเราก็เราเข้า concept ว่าเราอยากมีมีมือกีตาร์สองคนเป็นแบบร็อกอ่าแล้วก็เลยนัดโป่งโป่งบอกโอเคเลย
เรามีมือกีตาร์แบบแบบแบบโตอีกแบบหนึ่งนี่อีกสไตล์หนึ่งเราน่าจะผสมกันน่าน่าจะลงตัวน่าจะไปไปด้วยกันได้ดีแต่เล่นปุ๊บครั้งแรกก็รู้สึกได้แล้วฟ้าลิขิตฟ้าลิขิต
ฟ้าลิขิต
ตอนนั้นยังไม่มีมือกลองพอมาเจอกันก็วาง concept คุยกันก็เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ก้าวแรกของวงร็อกในตำนานก็ได้ถือกำเนิดขึ้นนิยามดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์แข็งดุจหินผาแกร่งดังเหล็กกล้าเร่าร้อนดังไฟจึงทำให้ทิวาสาระจูทะบรรณาธิการนิตยสารสีสันขนานนามให้กับพวกเขาว่าหินเหล็กไฟ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก หินเหล็กไฟได้ก้าวออกมาสั่นสะเทือนวงการเพลงร็อกของเมืองไทยเป็นครั้งแรกกับอัลบั้มหินเหล็กไฟในช่วงเวลาที่วงร็อกส่วนใหญ่จะเน้นจังหวะที่เร่งเร้าพวกเขากลับเลือกที่จะเปิดตัวด้วยเพลงช้าแต่เข้าถึงไม่ว่าจะเป็นเพลงยอม
เกินไปเสียเว
และ ลีลาการทำเพลงบัลลาดที่ยอดเยี่ยมทั้งการเขียนเนื้อเพลงและการทำดนตรีที่ละเอียดมีลูกเล่นทางกีตาร์ที่ถูกวางไว้อย่างพริ้วไหวงดงามเหมือนมีชีวิต และการวางเสียงประสานที่ทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตามมาด้วยเพลงจังหวะชวนโยกหัวอย่างนางแมวกับท่วงทำนองที่ติดหูเนื้อร้องที่ฮิตติดปาก
ไปลงนรกเสียเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ
เพลงนี้เขียนสามชั่วโมงแล้วจบเลยก็พยายามจะใส่เนื้อหาที่มันที่มันไปด้วยกันได้แล้วมันกวนๆนิดๆใช่ไหม
เนื้อหาแบบสนุกสนุกอ่าไม่ไม่เครียด
เนื้อหาก็ไป อืม ก็ ก็ไปได้คำว่าไปลงนรกมาก่อน
ทุกเพลงในอัลบั้มของหินเหล็กไฟมีภาคดนตรีที่มีเอกลักษณ์และมีแบบฉบับเป็นของตนเองในแนวเฮฟวี่เมทัลและฮาร์ดร็อกเพลงเร็วที่มีดนตรีหนักหน่วงชัดเจนเพลงช้าที่ได้อารมณ์บาดลึก ทำให้อัลบั้มหินเหล็กไฟได้รับความนิยมมากที่สุดในยุคนั้นตอกย้ำกระแสความแรงด้วยยอดขายเป็นประวัติการณ์มากกว่าหนึ่งล้านชุดการันตีความยอดเยี่ยมด้วยรางวัลศิลปินกลุ่มหน้าใหม่ยอดเยี่ยมและรางวัลโปรดิวเซอร์ยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จากงานสีสันอวอร์ดครั้งที่หก ความยิ่งใหญ่ของพวกเขาไม่ได้หยุดอยู่แค่เพียงอัลบั้มแรกแม้จะมีการจากลาแยกย้ายและผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนของสมาชิกในวงหินเหล็กไฟยังคงผลิตผลงานคุณภาพที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังออกมาอย่างต่อเนื่อง
หลงกลเธอแล้วทำไง ได้
เมืองนอกที่เขาทำเพลงกันเนี่ยนะมันจะเป็นการแจมกันนะมานั่งเล่นเล่นเล่นกันเงี้ยแล้วก็อัดอัดอัดไว้เงี้ยเราเป็นลักษณะแบบนั้นนะมานั่งเล่นเล่นกันอะไรเงี้ย
แล้วเพลงส่วนใหญ่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นดนตรีมาก่อนแล้วก็ส่วนร้องก็จะมามาประกอบทีหลังมันจะมีอะไรที่ไม่เหมือนการทำเพลงแยกกันทำไม่เหมือนเลย
อืมใช่ไม่เหมือนไม่เหมือน
มันจะไม่เป็นเนื้อเดียวกันอันนี้เป็นเนื้อเดียวกันมาก
แล้วผมว่าซุ้มเสียงของหินเหล็กไฟเนี่ยก็คือสี่คนนี้นะ
ความเป็นร็อกที่สื่อสารออกมาจากความรู้สึกก้นบึ้งของจิตใจและถูกปลดปล่อยออกมาอย่างมีพลัง เพลงของพวกเขาส่งผ่านเข้าไปถึงหัวใจของคนฟังทุกคนแบบตรงไปตรงมาแต่มีลีลาและชั้นเชิง แม้เวลาผ่านไปกว่า ยี่สิบ ปี ความเร่าร้อนยังคงคุกรุ่นอยู่ในหัวใจของชาวร็อกทั้งประเทศไม่เคยมอดดับไป
เหมือนกับทุกคนที่มีสิ่งชอบของตัวเองสักอย่างหนึ่งอันนี้เราก็ชอบคือเราชอบฟังเพลงแบบนี้เราชอบดนตรีแบบนี้จะเล่นไม่เล่นก็ไม่รู้แต่ว่าก็จะฟังเพลงแบบนี้อยู่เป็นเพลงร็อก
แต่ก็แต่ก็สามารถชอบได้ทุกอย่างเราเป็นหนึ่งตัวตัวเลือกใหญ่
มารวมกันได้เนี่ยเพราะว่าตอนนั้นผมสัมผัสได้ว่าทุกคนมีการฟังหรือซุ้มเสียงหรือความรักในกับเพลงร็อกที่ตรงกันคือมันตรงกันพอดีเลยทุกคนจะพูดว่าชอบเพลงที่มันอยู่ในในเลนส์เดียวเดียวกันเนี่ยมันถึงมันถึงทำให้เกิดหินเหล็กไฟขึ้นได้ผมเชื่ออย่างนั้น แล้วผมก็เชื่ออย่างนั้นมาตลอด
เป็นไฟให้กับคนที่หมดหวัง เป็นพลังให้กับคนที่ท้อแท้ เป็นแรงบันดาลใจให้กับวงร็อกรุ่นใหม่ให้ใช้ชีวิตบนเส้นทางสายดนตรีต่อไป หินเหล็กไฟ ไม่มีวันตาย ไม่มีวันตาย ไม่มีวันตาย